ตลาด ดอกไม้นะคะเขาจะเรียกว่า เอ่อ Flower Market นะคะเป็น เป็นตลาดขาย ดอกไม้ขายของสวยของงามนะคะ เยอะมากๆค่ะแล้วร้านนี้ขายสบู่นะคะที่ทำจากดอกไม้ อันนี้ก็คือดอกลาเวนเดอร์นะคะที่ใช้ แขวนในตู้เสื้อผ้านะคะ อืม โอ้ขายดอกชบาค่ะหลากหลายสีสันเลย โอ้ดอกไม้น่าซื้อทั้งนั้นเลย อืม กระบองเพชรก็มี โอ้แต่ก็แพงนะคะเนี่ยสิบห้ายี่สิบ สามสิบยูโร โอ้ มีพริกขายด้วย ชิลลี่ อ่า มีขายตะบองเพชรขายส้มนะคะนี่ตะบองเพชรโอ้โหหลายแบบหลายชนิดหลายอย่างเลย ดอกไม้สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ตลาดน่าเที่ยวมากเลยนะคะน่าเดินมากๆเลยค่ะ มีแต่ของสวยของงามนะคะ ดอกตะบองเพชร
Die räumen schon zusammen.
Ja, ja.
Packen alles zusammen. Dann können wir jetzt irgendwie rechts ans Meer gehen.
Ja, hier. Rechts abbiegen.
Ja.
เราไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะคะมาชมบรรยากาศเฉยๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็ ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตึกรามบ้านช่อง พาทุกคนเที่ยวค่ะตอนนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เมืองนีสค่ะ นี่ใครเคยมาเนี่ยจะรู้ตรงนี้เป็นทางออก จากตลาดดอกไม้ไปสู่ชายทะเลค่ะ อืม
Ich habe Reinhold hier ein Foto geschickt. Er hat gesagt, er kommt zur Promenade. Wow, hier gibt's geiles Kaffee. Ich trinke mal.
โอเค good นี่จากตลาดแล้วก็จะเดินตรงไปชายทะเลเลย ดูภาพค่ะ เหมือนภาพวาดไหมคะทุกคน สวยมากๆเลย อืม อัน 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 สู่ชายทะเล แล้วค่ะ
Ja, geil, hier. Wir sitzen und auf ihn warten.
โอเค มาแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็คึกคักสมกับเมืองท่องเที่ยวจริงๆ โน่นชายทะเล
Ah, okay, Steinstrand hat seinen Nachteil.
ค่ะ
Ah, Sand, Sand, Sand.
Sand, Stein.
Schau mal, das ist der einzige Sandstrand.
Nee, alles nur hier, aber, aber dort ist wieder Strand. นี่ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ชายทะเลเมืองนีสค่ะ ประเทศฝรั่งเศส เราได้ที่นั่งแล้วค่ะ มีผ้าปูด้วยเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชายน่าจะลงว่ายน้ำนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พาทุกคนเที่ยวชายทะเลค่ะ เมืองนีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ คนที่มาอาบแดดก็เยอะด้วยค่ะ ข้างบนโน้นมีน้ำตกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปชมน้ำตกนะคะ ไปด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีจ้า